สวยดิโอ้โหสี่พันเจ็ดครับผมดอกนี้รู้เรื่อง โอ้โหดอกนี้อะไรหนึ่งพันนะครับอุ้ยวายมาอย่างนี้สวยอีกสวยอีกโอ้โหสามพันหกท่านผู้ชม วายยังต่อนะคูณสิบไปแล้ว
누가 네가 나보다 더 잘 나가? No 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 no. 나나나나.
คนวันนี้พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะเวลาแบบนี้นะเย็นๆแบบนี้นะครับผม วันนี้นะเกมมาจองเวนะ
看到你的牌了哦。
พกทุนมาหนึ่งร้อยบาทดูจะแตกหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไล่ bet ไปนะท่านผู้ชม
快点吧，我等的花都谢了。
bet สิบบาทไปเลยนี่เปิดเทอร์โบเข้าไป หมุน auto ไปสามสิบทีลุยครับ
二条。
วายมาโอเคพุ่งเข้าไปสองร้อยสี่สิบสองอูดอกอืมสองรอบดอกดี แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมดูดิ แตกอย่างง่ายอะบอกเลยโอ้โห อย่างชอบ แต่ขนาดนี้ต้องเพิ่ม
五条，
bet หน่อยครับผม
二条。
นี่ครับ มีทุนแล้วเมื่อกี้พกมาหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชมนี่สามร้อยแล้วนี่ bet ห้าสิบไปเลย วัดไปเลยครับวัดไปเลยอย่าไปกลัวนะ
东园一点红。
โอเควายเชื่อมไปสี่ร้อยห้าสิบครับดอกนี้เชื่อมมาดิโอ้โหนี่แปดร้อยยี่สิบห้าครับผมดอกนี้รู้เรื่อง วายมาต่ออีก โอ้โหช่องแรกไม่มานะท่านผู้ชมหืมนี่ครับผมเงินรางวัลก้อนโตนะ โอ้โหนี่ครับค่อยๆปรับ bet ไปนะ พกทุนมาหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชมนี่นะพอมีกำไรแล้วเริ่มปรับค่อยๆปรับไปเลยนะนี่นะ bet ร้อยไปเลยครับผม auto ไปสามสิบลุย เอาเอมาหน่อยเด้วายมาเชื่อมแล้วโอเคไปสองร้อยลุยไปต่อ โอ้โหแถวสามไม่มีมานะครับ โอเคเชื่อมไปดิ
一点红。五条。
ไหลไป โอเคสองร้อยครับผมวายมาเชื่อมแล้วตอนนี้เท่าไหร่ปังพันสี่ครับผมพันสี่สิบบาทโอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมทุนหนึ่งร้อยท่านผู้ชมแตกสามพันแล้วครับผมโอ้โหดอกนี้เท่าไหร่วายไปอีก โอ้โห แตกง่ายของจริงครับผมใครไม่เคยลองไปลองนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปครับผม นี่ครับผมพันสามห้าสิบอีกแล้วโอ้โหดอกนี้นี่ไปพันสองโอ้โหเอาเรื่องเจ็ดพันสองนี่ดอกนี้ เย็ดแค่แบบแบบงงเลยโอ้โห นี่นะท่านผู้ชมทุนหนึ่งร้อยบาทแตกหมื่นฝาแล้วท่านผู้ชมโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห แตกง่ายของจริงครับผมต้องลองแล้วล่ะใครไม่ลองพลาดเลยบอกเลยโอ้โห
五条，三筒。
มาเชื่อมอีกเท่าไหร่พันสามครับผมเชื่อมอีกดิ โอ้โห แตกมันจริงๆครับท่านผู้ชม นี่นะเงินรางวัลก้อนโตนะครับ พกทุนมาแค่ร้อยเดียวนะวันนี้
三筒。
นี่ขนาดยังไม่เข้า free spin เลยนะ ไม่เข้า feature นะท่านผู้ชมหมุนฟรีไม่มานะโอ้โหดูดิ ทุนร้อยเดียวแตกหมื่นห้าแล้วว่าโอ้โห ของจริงครับเว็บตรงของจริงนี่ต้องแบบนี้ครับผม วายมาอย่างนี้สวยดิโอ้โหแถวสามไม่มีมา
东园一点红。
ไปหมุนฟรีอีกหมุนอีกห้ารอบเนี่ยครับหมุนหมุน auto อีกห้ารอบนะ พอแล้ว วันนี้พอแค่นี้แล้วเกินค่าแล้วท่านผู้ชม ไปอีก สามรอบครับ โอ้โหเข้าฟรีเกอร์อีกโอ้โหเหลืออีกสามรอบผมจะเลิกกันนะโอ้โหนี่ครับผมหมุนฟรีสิบรอบแล้วท่านผู้ชมโอ้โหดูครับแตกไหมครับ โอ้โหเมื่อกี้จะเลิกอยู่แล้วนะโอ้โหดูเข้า free game อีกโอ้โหอะไรเนี่ย โอเคมาหน่อยวายมาอย่างงี้สวยดิโอ้โหสี่พันเจ็ดครับผมดอกนี้รู้เรื่อง โอ้โหดอกนี้อะไรหนึ่งพันครับอุ้ยวายมาอย่างงี้สวยอีกสวยอีกโอ้โหสามพันหกท่านผู้ชม วายยังต่อนะคูณสิบไปแล้วสี่พันหกโอ้โห โอ้ต่อไปอีกโอ้โหไหลไม่หยุดอะวายมาอย่างงี้แล้วอะไรสามพันสองโอ้โห เกินไปครับผมผมเหนื่อยเลยนะภาคเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้โห ดูวีไหลไม่หยุดเลยนะผู้ชม โอ้โห โอ้ยอะไรครับเนี่ยนี่ครับผมสองหมื่นหกสี่ร้อยแปดสิบบาทโอ้โหเงินรางวัล super mega โอ้โหทุนร้อยเดียวจริงๆนะผู้ชม ย้ำนะครับทุนร้อยเดียวนะโอ้โห ต้องลองแล้วครับท่านผู้ชมลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเลยครับเล่นตามผมได้เลยครับโอ้โหบอกเลยนี่ครับสามพันหนึ่งครับวายมาอย่างนี้ยังไงยังไงสี่พันเก้าอีกท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ย ฝันไปปะเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห เย็ดแก้แต่ขนาดนี้ ทุนร้อยเดียวนะผู้ชมดูแตกดิ ห้าหมื่นแล้วว่ะ โอ้โหยังเหลือหมุนฟรีอีกนะ โอ้ อีกสามรอบครับ โอ้โหวายมาดอกนี้อีกโอ้โหสามพันไฟอีก ท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหสี่พันหกอีกวายมาอีกเท่าไหร่โอ้ยหนึ่งหมื่นสี่ร้อย อะไรเนี่ยโอ้โหตายแล้วโอ้โห โอ้โหร้องไม่ออกเลยผมร้องจนเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้โหเหลือหมุนฟรีสองรอบครับ โอ้โหแตกอย่างดีนะผู้ชมแนะนำเลยครับมาจังเวตอนนี้นะไปลองเลยครับผมมาจังเวสองนะ โอ้โห ทุนร้อยเดียวแตกเจ็ดหมื่นนะท่านผู้ชมดูจะแสนหรือเปล่า โอ้โหแตกเกินไปอ่ะผมงงมากเลยวันนี้ ดูเชื่อมไปอีกโอ้โหดูดิ วายมาอีกเชื่อเปล่า ยังไหลไม่หยุดเลยท่านผู้ชมดูวายดิโอ้โห เกินเบอร์ว่ะนี่เกินเบอร์จริง เย็ดเข้ทุนร้อยเดียวอะอะไรเนี่ยโอ้โหแตกขนาดนี้บ้าไปแล้วใช้ตังไงเนี่ยโอ้โห โอ้โหวายมาอีก โอ้โหดูดิ โอ้โหหมุนฟรีเล่าท้าย นี่ครับผมเงินรางวัลรวมนะโอ้โหห้าหมื่นห้าหมื่นเก้ายี่สิบนะผมท่านผู้ชมพอเลยครับวันนี้นะ ใครอยากตามไปตามไปนะท่านผู้ชมนี่นะผม รับประกันเว็บนี้แตกง่ายจ่ายชัวร์แน่นอนนะดูผมเล่นเนี่ยทุนร้อยเดียวผมท่านผู้ชมแตกมาเจ็ดหมื่นสี่นะท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้ กราบลาไปก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามนะครับผม กราบสวัสดีครับ